สวัสดีครับ อยู่กับใน
สวัสดีค่ะ
ดิวดิวดิว cast เกมนะครับ อันนี้เรา cast เกมในโทรศัพท์นะครับ ก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Attack on Titan นะครับ กดเข้าไปเลย
ฮะ
มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Attack on Titan
ออนไททันคืออะไร
Attack on Titan อย่าเพิ่งถาม
ตอนนี้บอลดังมาก
โอเค
พี่ไม่มืดจัง
กลางคืน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้า
โหดีจัง
ว ชอบมาก
อ๋อ นี่ไงที่ผมลง mod อ่ะ ผมลง mod มังกร เฮ้ยมังกรตัวนี้แจ๋ว
ยอด
เฮ้ยตีมันตีมัน เขาบอกว่าถ้าเกิดเราตีมันเยอะ มันยิ่งจะ มีหัวออกมาเรื่อยๆ
โอ้โห
เราจะเปลี่ยนเป็นโหมด Survival นะครับ เอาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวใส่ชุดเกราะก่อน เอาชุดเกราะ diamond มาใส่ 1 2 3 4โอเค 2 3 4โอเคนะครับ ก็ลง
หัวเยอะซะจริงๆ
แป๊บหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย โอ้โหเข้าเหยียบไม่ได้เลยตอนเนี้ย
โอเคนะครับ
ตอนแรกก็นึกว่าบันได
เราจะเปลี่ยนเป็นโหมด Survival นะครับ โหมด Survival ก็จะมี Survival โหมด Survival Survival ไม่มี Survival เอาเซ็งเลย โหมด Survival อยู่ไหน เล่นกับเพื่อนได้ไหมเนี่ย เล่นไม่ได้เลยสักครั้งหนึ่ง นี่คือทั้งหมดที่มี แล้วทำไมมันไม่เพิ่มเป็นโหมด Survival อ่ะ อันนี้ก็เล่นในคอม
โน้ตบุ๊กไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเล่นในนั่น
อยากเล่นกับเพื่อนอ่ะ
เล่นกับเพื่อนมันเล่นยาก
อยากลองเล่นอ่ะ
นี่ไง Survival โอเค เรียบร้อย Survival เราจะลองตีมันดูนะครับ ตีเลย โอ้ยตีมัน
ปีนไม่ได้เหรอ
โอ้ยเจ็บ เจ็บมาก เจ็บมากเลย โอ้ย โอ้ยเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยตายตายตาย
มาหาน้ำมาหาน้ำ
เจ็บมากเลยครับ
ตอนนี้มันมีแฟนเราอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ย skeleton ก็อยู่ skeleton ก็อยู่เนี่ย โอ้ยวิ่งขึ้นแล้ว แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
เจออีกตัวหนึ่งอีกนะ
เราต้องเล่นเราต้องแอบตรงมุมไงเฮ้ยเฮ้ยเข้ามา
เออ
อย่าเข้ามา skeleton
เฮ้ยเข้ามา
แป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่ขึ้นไปชั้นบนเลยอ่ะ
เราจะเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับเราไม่ได้เอาไอ้นั่นมา
อยากเล่นแบบ
ตีมันไม่ได้เหรอ
Survival
เพื่อนอ่ะ
น้องเยง โอ้ยเราไม่ได้เอาไอ้นั่นมาอะไรอะ แอปเปิลอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
เอามาเยอะๆเลย มีตั้ง66อัน แป๊บหนึ่ง
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
มันสามารถช่วยให้เรา เป็นหัวใจทองแล้วทีนี้ก็ พอมีอะไรโจมตีก็เลือดจะไม่ค่อยลดไง โอเคโหมด Survival กินเลย นี่อุ้ยเท่มาก หัวใจทองขึ้นเลยอ่ะอุ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว มาเลย เนี่ยไม่กลัวแล้วมังกรตัวใหญ่หาง่ายๆเลย
อยู่ไหนละมังกร โอ้โหตอนแรกก็นึกว่าบันได
เฮ้ย skeleton
โอ้โห
ชุดทองเหรอชุดทองไม่กลัว ยิงเข้ามาเลยให้ยิงให้ยิงก็ได้
โหเปลืองสุดท้ายมันจะทองครับ
โอ้ชิวชิว ชิวชิว ชิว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 สู้มันมา สู้มันมาตายสักที เฮ้ยมังกรอยู่ไหน
มังกรเขาทำแล้ว
ตายแล้วมั้ง ตายยัง
อยากหาใครในหมู่บ้านบ้าง
เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มานี่มันซอมบี้ NPC นี่หว่า เฮ้ยออกไป ออกไปไม่เกี่ยว
อยากดูหมู่บ้านว่ามันมีใครอยู่ในบ้านบ้างอ่ะ
ไม่มีหมู่บ้านไม่มี
ร้างเหรอ
ไม่ใช่มัน พี่ลงมอด Attack on Titan มาไงแต่มันแค่ไม่มีคนเฉยๆโอ้ยมันต้องลงมอดเอาตอนนี้อย่าเพิ่งถามกันตอนนี้ต้องหามังกรก่อนเนี่ย
มีสวนสนุกไหมอ่ะ มังกรอยู่ที่ไหนอ่ะ
นี่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่ามังกรอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ย
กลัวหนีไปแล้วมั้ง
ยังบางทีมันก็คำราม
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
สงสัยมันเข้า
หลงแล้ว
โหดโหดจริงก็ออกมา
ถ้ำแล้วแหละ
โอเคเดี๋ยวตรวจสอบบ้านก่อน โอ้โหบ้านนี้เละเป็นโจ๊กเลยครับ
รู้สึกมันมีรูด้วย <laughs> บ้านมีรูด้วยค่ะ เชื่อมต่อกันได้
โดนมังกรฆ่าตายหมดแล้ว กินแอปเปิ้ลก่อน โอ้ยยิ่งกินหัวใจยิ่งเพิ่มเนี่ย เจ๋วเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินด้วยนะครับ อุ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
ไหน
หมู่บ้านไม่กลัวหรอก
นั่นน่ะในบ้านนั่นน่ะ
ในบ้านก็ไม่มีตัวอะไร
ทำไมสีน้ำเงินสีน้ำเงินอย่างนั้นล่ะ
อ๋อ มันเป็นแค่บล็อกสีน้ำเงิน เราจะเข้าไปในบ้านนี้นะครับ
เสียงอะไรอ่ะเสียง
เป็นเสียงที่เรา
โอ้
เป็นเสียงเราเดินกระแทก
รู้สึกว่า มันไม่มีอะไรเลย
อ้าว แล้วนี่เราขึ้นไปยังไงเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะสิ
สงสัยไป
โห บ้านขี้โกงหรือเปล่า
เอาแล้วมันขึ้นไปยังไงนี่ก็กำแพง Attack on Titan
ไม่เคย
โดมังกรป๊อปนี่ว่ะ พูดไปงั้นแหละ
<laughs>
มีบันไดอยู่ เอ้า
บ่นอะไรขึ้นไม่ถูกทางนะสิ
ขึ้นยากอะบันได
โอ้โหห้องสมุดหรือเปล่านั่นน่ะ
ห้องนอนด้วย
เอ้าแล้วเตียงเป็นเงี้ย
<laughs> เตียงทันสมัยมาก
ไม่ทันสมัย
โอ้โห เตียงหายหมด เอ้า เราจะนอนไงเนี่ย วางทิ้งไว้ นี่เป็นห้องสมุดแต่ไม่มีอะไรเลย นี่อะไรเนี่ย โอ้เปล่าประโยชน์
ว่า โอ้
เอาแล้วเราจะขึ้นไปเงี้ย
จะสมุดหาย รู้สึกว่าห้องสมุดเป็นสมุดจริงๆ
เตาในเตา เตามีอะไรมั่ง โอ้ย เตาก็กดไม่ได้อีก โอ้ย เซ็งเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่แหละ อันนี้แหละ จะทำให้ มันเคยทำให้หญ้าโต ซึ่งมันสามารถทำให้เราป้องกันสิ่งทุกอย่างได้ นี่ โหด แจ๋วไปเลย
โอ้โห วิบวับมากเลย
ป้องกันอะไรได้ด้วย
รู้สึกว่าจะปลูกหญ้ากิน
โอเค ก็หญ้าพวกนี้ก็จะทำ มันก็จะเป็น
เมื่อกี้เอาใครมาเมื่อกี้เห็นมึง
<laughs> หมดแล้วนั่นน่ะแอปเปิลทองอะไรนั่นน่ะ
แอปเปิลทองเราจะกินหรือว่าไม่กินก็ได้ มันแล้วแต่เราไง
ถามจริงเหอะปลูกหญ้าไม่กินเหรอ
โอเค เราก็
แต่ว่าตอนนี้ไหนว่าจะหามังกร
ขึ้นไปดูบนนั้นสิเผื่อมันมีมังกรอ่ะ
เออมันไม่บินเอาอะ
ก็ได้เปลี่ยนไม่ใช่โหมด Survival ก็ได้ มันมีหลายแมปอยู่เพราะว่า เห็นน้องชีต้าเมื่อวานนี้ผมก็ถ่ายคลิปไปแล้วไงว่า จะไปโคราชอะ จริงๆผมก็มาถึงโคราชแล้วไง แต่เลยไม่ได้ถ่ายคลิป
ลอยหาเลย
นั่นคือนอกกำแพง นั่นคือนอกกำแพงนะครับผม
หาเลยมังกรอยู่ไหนอะ
ไปดูนอกกำแพงสิ
มังกือ
หาเลย
มังกือไม่เรียกมังกรแล้ว Come on baby
มังปัด
เราจะ
ลองไปดูข้างหลังกำแพงอุ้ยกำแพงไหม
ขาดปะเนี่ย ประตูอะไรอะก็ประตูกำแพงเหรอ
มันเป็นกำแพง
โอ้โห
ก็ ตรงนี้จะมี
หลายชั้นมาก
ตรงนี้มันจะเป็นไฟไหม้หมดเลย
เพราะว่ามังกรด้วยไหมอะ
กำแพงหลาย
ไม่ใช่ ไม่รู้มันคืออะไรน่าจะเป็นไททัน เพราะว่าเห็นใน YouTube อะ
สนามรบเหรอ
พอเขาลง YouTube มันก็จะเป็นไททันมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เหมือนมันเป็นตัวเลยอะ
เนี่ยดูดิ
เหมือนเป็นตัวเราอันนั้นมันเป็นแขนอะ
น่าจะใช่ มันน่าจะเป็นตัวไททันสีแดง
แต่ว่าหัวมันไม่เห็นมีเลยอะ
มันเหมือนเสื้อเนาะ เฮ้ย เราเจออะไรอย่างหนึ่ง
เฮ้ย
อะไรอะ
มันเป็นตัวด้วยอะ
ใช่ มันเหมือนหุ่นยนต์ หุ่นยนต์นะ แต่เดินไปไหนไม่ได้หรอก หุ่นยนต์หน้าบูดหน้าเบี้ยว
รู้สึกมันเหมือนตัวตลกมากเลยอะ
อ้าว แล้วทำไมตัวสีดำเนี่ย ผมยังไม่ได้ตากแดดเลยนะ โอเค อยู่อีกมิตินึง
รู้สึกว่ามันมีตัวอะไรจู่ๆมากเลย
โอเค
กำแพงซับซ้อนมาก อะไรอะตัวอะไรอะเมื่อกี้
ก็ ฮะ
อยู่ข้างล่างอะอยู่ข้างล่างอะ
เฮ้ย ปราสาท
ปราสาทอะไรหรอ
ไม่รู้ มันเป็นอันเนี้ย มันเหมือนลูกแก้วอะไรสักอย่างอะ ต้องเอาไฟมาปักแล้วครับ
โอ้ ดินแดนนี้มันช่างงดงามเหลือเกิน พูดไปงั้นแหละ
เอ้าปักไฟไม่ได้ โอ้นี่ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันลอยได้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันคืออะไร
ว้าว
มันลอยได้ด้วยอ่ะ มันไม่ขุดเก็บไปอ่ะ มีไหมอะแบบเนี้ย ฮะ
มี แต่ เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบน
ข้างบนคืออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ รู้สึกว่าสวยมาก
DN DN เราสามารถไป DN ได้ครับ ไป DN เลย ไปฆ่ามังกร
เหมือนมันเป็น โลกดาวอะไรสักอย่าง มันเหมือนดาวอยู่ในนั้นสักอย่างเลย เนาะ
อ้าว แล้วทำไมเราไป DN ไม่ได้อะ
โลกอวกาศโอ้ของปลอมปะ
ของเทียม ของเทียม เทียมสุดๆเลยเนี่ย ข้างบนนี่เป็นอะไรอ่ะ
ปราสาทเป็นรู
อ๋อ ข้างบนนี่ก็จะเป็นดินนะ
เจอมังกร้ขมวบไปที่หนึ่ง
โอ ย โห Amazing สุดๆไปเลยนะครับ ก็ใครอยากรู้เนื้อหา
อุ้ย
เรื่อง Attack on Titan อะ
สวยอะ
ไปดูในคลิปอะ ไปดูใน YouTube นะครับ มาเห็นพวกทหารก็จะสร้างกำแพง3ชั้นนะครับ 3ชั้นตัดต่อกันไปเลยนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย จุกรู
พีระดา